สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี อีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งครับ สวัสดี เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกผู้ทุกคนครับ มื้อนี้ ขอบอกจักหน่อยนะพี่น้อง มาอีกแล้ว
ตอนนี้ยอดหกหมื่นสองแล้วนะครับ
มาอีกแล้วครับ เมื่อวานเมื่อก่อนนั้น ยอดวิวไม่เกิน หนึ่งวันไม่เกินสามแสนวิวพะนะเออ พอมามื้อนี้ ยอดวิว บ่ทันได้ฮอดหนึ่งหนึ่งเอ้ยหนึ่งวันของ YouTube บ่ทันฮอดสองวันของ YouTube ตอนนี้ยอดวิวปาไปแล้วครับ หนึ่งล้านสี่แสนวิว มันมีคำบอกใหม่มากแล้วพี่น้อง มันหาคำบอกมาได้ใส่ มันเป็นอย่างคือบ่เบิ่งซื่อบ่มักก็คือบ่ต้องเบิ่งเออ ยอดวิวไม่เป็นธรรมชาติพะนะ <laughs> อยากหัวเราะเป็นภาษาเกาหลี <laughs> เออโอ้ย พระเจ้าเจียวแนวไหนเออ ยอดวิวว่าเป็นธรรมชาติบ่หรือยอดวิวว่าเป็นธรรมชาติธรรมชาติมันคืออย่าง ยอดวิวธรรมชาติเป็นแนวไหนเออ ทุกคู่ทุกคน เอฟ ซี เพิ่น เพิ่นฟังฟังแบบธรรมชาติแม่พี่น้องบ่มีผู้ใดดอกขึ้นปีนไปฟังเครื่องไปไปเสาไฟครับอันนั้นน่ะผิดธรรมชาติ อ่ายอดวิวไม่เป็นธรรมชาติพะนะเออ ว่าธรรมชาติก็คือต้องปีนเสาไฟไหมพี่น้องปีนเสาไฟเราไปปั่นวิวเทิงยอดเสาไฟเนี่ยนั่นก็เอิ้นยอดวิวไม่ใช่ธรรมชาติอ่า ในเนื้อที่พี่ๆน้องๆ เอฟ ซี หลานน้องหญิงนี่ครับ เพิ่นปั่นวิวเพิ่น ห้องแอร์เพิ่นเปิดแอร์เย็นๆนอนปั่นวิวในบ้าน กินข้าวนอนปั่นวิวนี่คือธรรมชาติของมนุษย์ครับ ธรรมชาติของมนุษย์ เพิ่นสิฟังเพลงเพิ่นสิปั่นเพลงให้ลูกสาวเพิ่นเพิ่นสิปั่นเพลงให้ศิลปินที่เพิ่นฮัก มันเป็นเรื่องธรรมชาติมีแต่เจ้าแหละบ่ธรรมชาติ ไปหาบ่ผู้นั้นแวะกัดผู้นี้เออ ชิดไม้ซะครับชิดไม้ซะเออเอาชนะ เอฟ ซี หลานน้องอิงไม่ได้หรอกครับ ผมบอกตรงๆเอออยู่กับผมนี่ครับพุทธเจริญทรัพย์ครับอ่าหน้าตาก็พ่อใส่ได้ครับใส่แว่นจะเข้ากัน นี่เป็นยังไงเออเนี่ย รอบแรกก็ว่าบ่ถึงสามแสนวิวพะนะ คอยเว้าเชื่อกันจึงเว้าไปตั้งแต่คลิปที่แล้วแล้ว ที่ว่าว่าสามแสนวิวอ่ะลูกคอยจับไม่ซื้อนี่บ่ต้องร้องดอกจับไม่แล้วยิ้มนี่เออสามสี่แสนวิวแล้ว บ่อยากคุยบอกความจริงแม่นบ่ ฟังเออ ฟังไว้ ยอดวิวไม่ธรรมชาติผมอยากรู้ไหมธรรมชาติมันเปลี่ยนแนวไหน ยอดวิวธรรมชาติมันเปลี่ยนแนวไหน นะ หรือว่าต้องไปไปอยู่ในป่าผมบอกอยู่ใต้น้ำตกผมบอกไปปั้นวิวใต้น้ำตกคุณบอก มันจะเป็นธรรมชาติหรือว่าไปอยู่น้ำป่าน้ำดงไปเก็บเห็ดเราไปปั้นวิวใส่บ่เนี่ยบอกเขาเอิ้นยอดวิวธรรมชาติ โอ้ยโย เจ้านี่เนาะแปลกอีหลีเนาะเออคนบ่คือคน เออ แม่นบ่พี่น้องแต่คนคือคนเนี่ยเขาเขาบ่คิดแนวนั้น ธรรมชาติของมนุษย์ ธรรมชาติของมนุษย์คือการ ฟังเพลงคนที่เรารัก การฟังเพลงคนคนที่เราชอบศิลปินที่เรารักศิลปินที่เราชอบ นี่คือธรรมชาติของมนุษย์ อ่า มันก็เป็นธรรมชาติอยู่แล้วเจ้าเหี่ยวธรรมชาติแบบไหนอีก โย่ โอ้ บอกแล้ว <laughs> เนาะแม่นบ่พี่น้องเออบอกคือผมบ่ บอกมาเนี่ยในว่ายอดวิวว่าธรรมชาติ โอ้
โย
โย่ โง่คือกันเนาะเอออ้าวโอ้ย นี่แหละสนุกที่ห้าไปไม่ต้องซีเรียสพี่น้อง ไม่ต้องไปสนใจเออ ผู้ใดสิเว้าผู้ใดสิว่าสร้างของเขาก็จะเอาไปเออ เห็นบ่ เรารักลูก เราเอ็นดูลูกเราเอ็นดูศิลปินเรารักศิลปิน บุคคลหยิบปันบุคคลเหยียดยัง มันก็เป็นสิทธิสิทธิส่วนบุคคลอ่า เจ้า บ่มีปัญญา เจ้าบ่มีแนวเฮ็ดเจ้าก็อยู่ซื่อ ปิดโทรศัพท์ไว้แล้วก็นอนเออ แต่มีแอร์บ่ล่ะอยู่บ้านน่ะบ่มีก็ไปซื้อเอาเอ
โย
อย่อ นั่นแล้วแม่นบ่พี่น้อง มันเป็นเรื่องที่บ่น่าจะมาเว้า ผมก็ได้ข่าวมานี่แหละผมก็เลยจับมาบอกให้พี่น้องฟังเมื่อวานผมก็เฮ็ดคลิปเรื่องไอ้สามแสนวิวแล้วมื้อนี้ขออีกสักหน่อยนึงเออเรื่องบ่เป็นธรรมชาตินี่แหละ เออสิมาเว้าสู่เขาสู่พี่สู่น้อง เอฟ ซี ลาน้อยองอิงทั่วโลกเออ สาวส่ำน้อยคอยฮัก เออ ยอดวิวยอดวิวไม่เป็นธรรมชาติ
ว่าซาน
ว่าสั้น ย่อ ยอดยอดวิวพิสดารบ่หรือแนวไหน
ต้องไปปั่นอยู่สันเขื่อนติ
เออเจ้าต้องขึ้นปีนเสาไฟบ่หรือว่าปีนยอดไม้ยอดปลายผ้าบ่บ่ไปปั้นวิวนี่บ่เออ ธรรมชาติของมนุษย์ มันเกิดอยู่แล้วไหมพี่น้อง เออ ถามว่าแต่เจ้าอ่ะ คอยเสียว่าร้อยเปอร์เซ็นต์น่ะแต่เจ้าโพสต์มาแนวนี้ เจ้าบ่แม่น เอฟ ซี หลายน้อยเจ้าบ่แม่นธรรมชาติเออ เจ้านอนอยู่ซื่อเออบ่ต้องออกความคิดเห็น
สะ
บ่ต้องฮ้อนบ่ต้องดิ้นรนเออสงครามยังไม่จบ ยังมั่วหอดเก้าโมงเช้ามื้ออื่นพุ่นน่ะเออเจ้าสิเก็บหลายกว่านี้เจ้าเอาหยังมาเว้าอีกคอยสิถาเบิ่งแม่นบ่พี่น้องโยโมโหโยโย่บะเออแม่นบ่ครับนั่นแล้ว ยอดวิวที่อีหลาได้มานี่คือยอดวิวจากใจพ่อพ่อแม่ที่ส่งให้อีหลาเป็นกำลังใจให้ลูกสาวอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งรัตนพรเพชรบ้านแพงทั่วโลกเพิ่นพร้อมที่จะสนับสนุนอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งเพิ่นพร้อมที่ที่จะผลักดันศิลปินคนที่เพิ่นฮักเพิ่นเอ็นดูมันเป็นธรรมชาติมันบ่มันบ่แม่นผิดธรรมชาติอ่าเจ้าคิดแนวไหนเออนึกว่าบ่ค่อยไปซื้อยอดวิวบ่บะโยมันซื้อได้คืออยู่ซื้อหอยซื้อผักอยู่ตลาดนี่บ่
ซื้อหม้องใดบ่ติ
เออซื้อหม่องไหนหรือว่าเจ้าเคยซื้อให้คนที่เจ้าฮักบ่โอ้โยบะเพิ่นนี่ไหมบอกบ่ฮู้เรื่องหรอบ่เออฟังไว้เออฟังแล้วจำไว้พร้อมเออบ่ค่อยรักศิลปินตัวเป็นศิลปินรักทุกผลงานเพลงที่ศิลปินพวกผมเออสร้างขึ้นมาผลิตขึ้นมาพร้อมที่จะผลักดันพร้อมที่จะอยู่เคียงข้างอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งตลอดไปและตลอดกาลจำไว้เออมันมันเป็นเรื่องธรรมชาติมีแต่เจ้าผิดธรรมชาติแม่นบ่พี่น้องเออคอมเมนต์เข้ามาครับผมว่าถือว่าคอมเมนต์เข้ามาออกความคิดเห็นใต้คลิปครับบะเออแม่นบ่เอออีหลาก็ดนตรีเพิ่นก็ดีเพลงเพิ่นก็ดีลำเลียงอีหยังเสียงดนตรีเสียงทอนเพลงทอนหยังดีเบิดนักร้องก็สุดยอดอ่ายอดวิวแค่นี้ยังไม่จบนะครับยังเก้าโมงเช้าพรุ่งนี้นะครับนี่แหละมันเป็นธรรมชาติของศิลปินที่กำลังมีกระแสที่โด่งดังระดับประเทศในตอนนี้คืออุ๋งอิ๋งรัตนพรเพชรบ้านแพงผมบอกถูกต้องนะพี่น้องเนาะคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปอ่าโอเคครับคลิปนี้เอาไว้สักนี้พี่น้องคอมเมนต์เข้ามาครับมีความคิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์เข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์ช่องวุฒิเจริญทรัพย์ครับอ่าโยยอดวิววันธรรมชาติไปนะโอ้ยเพิ่นนี่ไหมคือว่าจังสี่เออนี่แหละธรรมชาติของมนุษย์พวกผมจะทำทุกอย่างเออเพื่อผลักดันนะครับอยู่เคียงข้างอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งกันสิตลอดไปโอเคครับท้ายคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีครับ